กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ต้นกำเนิดความเชื่อ Black Knight ยานต่างดาวที่โคจรรอบโลกมาเป็นหมื่นปี ยังไม่ชัดเจนว่าทฤษฎีสมคบคิดของดาวเทียม Black Knight เริ่มต้นได้อย่างไร แต่บางคนกลับอ้างว่าพวกเขามีหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับ UFO ลึกลับลำนี้ที่โคจรรอบโลกมาเป็นหมื่นปีแล้ว และนาซาก็ปกปิดข้อมูลนี้เอาไว้ไม่ให้ใครรู้ในปี 2017 นักทฤษฎีสมคบคิดอ้างว่ากลุ่มอิลูมินาติได้ยิง UFO ตก พวกเขาเรียกวัตถุนั้นว่าดาวเทียม Black Knight พร้อมระบุว่ามันโคจรรอบโลกมานานกว่า 13,000 ปีแล้ว ซึ่งดูจะเป็นการกล่าวอ้างที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนนัก แต่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดที่มีมาตั้งแต่ปี 1973 หลักฐานยืนยันว่ายานอวกาศนอกโลกโคจรรอบโลกมาตั้งแต่ยุคหิน บางคนเชื่อว่านาซาและรัฐบาลต่างๆ พยายามปกปิดเรื่องนี้ ผู้เชี่ยวชาญได้วิเคราะห์พร้อมให้ความเห็นว่าน่าจะเป็นซากขยะอวกาศและสัญญาณวิทยุมากกว่า ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้ยืนยันว่าหลักฐานการมีอยู่ของดาวเทียม Black Knight เกิดขึ้นครั้งแรกในศตวรรษที่ 19 เมื่อนิโคลา เทสลาได้รับสัญญาณวิทยุแปลกประหลาดหลายชุดที่ห้องปฏิบัติการของเขาในเมืองโคโลราโดสปริง และนำไปสู่ภาพถ่ายวัตถุประหลาดลึกลับของนาซาในปี 1998 หลักฐานเบื้องต้นของดาวเทียม Black Knight หลักฐานเกี่ยวกับดาวเทียม Black Knight มาจากทฤษฎีที่รวบรวมข้อมูลของเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ต่อเนื่องกันในตลอดช่วง 100 ปีที่ผ่านมา ซึ่งข้อมูลหลายอย่างถูกเพิ่มเข้าไปภายหลัง ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลที่นักฟิสิกส์ชื่อดังอย่างนิโคลาเทสลาค้นพบสัญญาณวิทยุมาจากนอกโลกโดยบังเอิญในปี 1899 ขณะที่เทสลากำลังทำงานอยู่ในห้องปฏิบัติการในโคโลราโด เขาได้พัฒนาอุปกรณ์วิทยุคลื่นความถี่สูง จากนั้นเขาได้รับชุดสัญญาณวิทยุโดยไม่คาดคิด เขาตีความว่านี่เป็นชุดรหัสตัวเลขและเชื่อว่าส่งมาจากสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดบนดาวอังคาร ผู้ที่คลั่งไคล้ในเรื่องดาวเทียม Black Knight ยืนกรานว่าเทสลาเข้าใจผิด และสัญญาณที่เขาได้รับนั้นคือสัญญาณที่มนุษย์ต่างดาวบนดาวเทียมพยายามสื่อสารกับมนุษย์โลกเป็นครั้งแรก นักทฤษฎีสมคบคิดอ้างว่ามีหลักฐานอื่นอีกในปี 1927 เมื่อวิศวกรชาวนอร์เวย์เยอร์กินฮันค้นพบสิ่งที่น่าตกใจขณะทำการทดลองส่งสัญญาณวิทยุมีเสียงสะท้อนของคลื่นวิทยุกลับมา 3 วินาทีหลังจากเขาส่งสัญญาณวิทยุออกไปตั้งแต่นั้นมาสัญญาณเหล่านี้ถูกเรียกว่าแสงสะท้อนที่หน่วงเป็นเวลานานแต่ไม่มีคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ชัดเจนนัก จากนั้นในปี 1954 The New York Times ได้ตีพิมพ์คำกล่าวอ้างของโดนัลด์ คีโฮ นักวิจัย UFO ว่าแหล่งข่าวเพนตากอนยืนยันการมีอยู่ของดาวเทียมธรรมชาติ 2 ดวงที่โคจรรอบโลก สำนักงานวิจัยอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เกณฑ์ทีมนักดาราศาสตร์เพื่อค้นหาดาวเทียมใกล้โลก แต่หัวหน้าของโครงการปฏิเสธว่าไม่เคยพบดาวเทียมใดๆ ทฤษฎีสมคบคิดเติบโตขึ้นพร้อมกับการปกปิดของรัฐบาล ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดพิจารณาบทความของปี 1954 และปฏิเสธหลักฐานการมีอยู่ของดาวเทียม Black Knight รวมถึงการปกปิดของรัฐบาลด้วย การปล่อยดาวเทียมจริงของรัสเซียในปี 2500 และของสหรัฐอเมริกาในปี 2501 ยิ่งทำให้เกิดความสับสนมากขึ้นไปอีก เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 1960 กองทัพเรือสหรัฐตรวจพบวัตถุสีดำที่ร่วงหล่นบนเรดาร์ ซึ่งกระทรวงกลาโหมกล่าวว่านั่นเป็นเพียงเศษซากขยะอวกาศจากดาวเทียม Discoverer ของกองทัพอากาศ ต่อมาเอกสารเพนตากอนเปิดเผยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหก และวัตถุดังกล่าวเป็นดาวเทียมสอดแนมของอเมริกาที่ส่งไปสอดแนมรัสเซีย ในปีถัดมาชาร์ควัลเลผู้ศึกษาเกี่ยวกับ UFO ชื่อดังอ้างว่าเขาได้บันทึกภาพ UFO ที่โคจรถอยหลังรอบโลก จนกระทั่งภาพนั้นถูกยึดไป ยิ่งทำให้นาซาถูกกล่าวหามากยิ่งขึ้นว่าปิดบังอะไรบางอย่างไว้ จากนั้นในปี 1973 นักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ดันแคนลูนันได้ริเริ่มทฤษฎีที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน ลูนันกล่าวกับนิตยสาร Space Flight ว่าเขาสามารถถอดรหัสข้อความและบอกได้ว่ามันคือคำสั่งจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่อาศัยอยู่บนดาวเอฟไซลอนบูทีสต่อมาลูนันได้กลับคำในภายหลังว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นผิด และกล่าวอย่างหนักแน่นว่าเขาไม่ต้องการยุ่งกับเรื่องไร้สาระของดาวเทียม Black Knight อีก แต่ทฤษฎีสมคบคิดนี้ก็แพร่กระจายอยู่ในแวดวงผู้ที่เชื่อเรื่องของ UFO อยู่ดี จนกระทั่งในปี 1998 หลังจากที่โลกอินเทอร์เน็ตถือกำเนิดขึ้น ผู้ที่เชื่อทฤษฎีนี้ก็พร้อมที่จะไม่เชื่อสิ่งที่นาซาบอกพวกเขาอีกต่อไป พวกเขาเลือกที่จะค้นคว้าข้อมูล และเชื่อในสิ่งที่พวกเขาอยากเชื่อเท่านั้น การหักล้างความเชื่อเกี่ยวกับดาวเทียม Black Knight องค์การนาซามีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับรูปภาพที่เป็นปัญหา เนื่องจากสถานีอวกาศนานาชาติกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ทางนาซาได้ทำภารกิจส่งกระสวยอวกาศขึ้นไปครั้งแรกเพื่อช่วยในการก่อสร้างและได้นำส่งอุปกรณ์ขึ้นไปพร้อมกันด้วยรวมไปถึงผ้าคลุมอวกาศกันความร้อน4ผืนเพื่อใช้เป็นเกราะป้องกันความร้อนของสถานีอวกาศแต่ผ้าคลุมผืนหนึ่งหลุดออกมาระหว่างขนส่งและล่องลอยไปในอวกาศในช่วงเวลานั้นนักบินอวกาศได้ถ่ายภาพเอาไว้นับไม่ถ้วนซึ่งในจำนวนนั้นก็คือภาพถ่ายอันโด่งดังซึ่งเป็นภาพของผ้าคลุมในมุมย้อนแสงจึงทำให้เห็นเป็นวัตถุสีดำดูลึกลับลอยอยู่ในอวกาศเหนือโลกของเราที่ปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆวัตถุนี้ถูกตั้งชื่อว่า 025570 ซึ่งมันตกจากวงโคจรในอีกไม่กี่วันต่อมาและถูกเผาไหม้ไปตลอดกาลเซอร์เกย์ คริคาเลฟ นักบินอวกาศชาวรัสเซียคือหนึ่งในผู้ที่ถ่ายภาพ Black Knight ได้และเขาทราบดีว่าภาพถ่ายของเขาจะทำให้ผู้คนเข้าใจผิดส่วนอดีตวิศวกรนาซาอย่างเจมส์โอเบิร์กก็รู้ดีถึงความแตกต่างระหว่างมืออาชีพที่ออกไปสู่ห้วงอวกาศกับคนที่ได้แต่วิพากษ์วิจารณ์ตามจินตนาการของพวกเขาก่อนออกจากนาซาผมได้นำทีมออกแบบวิถีวงโคจรออกทำภารกิจเจมส์กล่าวทุกอย่างมันสอดคล้องกับสิ่งที่ผมเรียนรู้ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติการบินในอวกาศมาตลอดชีวิตเหตุใดต้องใช้ผ้าคลุมเหตุใดผ้าคลุมจึงหลุดออกมาและเหตุผลทำไมมันถึงลอยออกไปแบบนั้นความแตกต่างคือสำหรับคนทั่วไปของพวกนี้ล้วนเป็นสิ่งที่น่าพิศวงสำหรับผู้ที่คุ้นเคยแต่สิ่งที่อยู่บนโลกแต่ไม่เคยไปสัมผัสอวกาศเลยการส่งสัญญาณวิทยุที่แปลกประหลาดของเทสลายังได้รับการอธิบายในช่วงหลายปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์เห็นพ้องต้องกันว่าเขาน่าจะตรวจพบสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งออกมาจากพันซ่าดาวนิวตรอนที่ถูกค้นพบในช่วงปี 1960 แน่นอนว่าไม่มีความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่า Black Knight คือวัตถุชนิดใดกันแน่สำหรับผู้ที่สนับสนุนทฤษฎีสมคบคิดเรื่อง Black Knight ก็ยังคงเชื่อว่ามันเป็นยานจากต่างดาวต่อไปถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีคำอธิบายหรือมีหลักฐานที่ยืนยันการมีอยู่ของมันได้เลยก็ตามนี่คือเรื่องราวของต้นกำเนิดความเชื่อ Black Knight ยานต่างดาวที่โคจรรอบโลกมาเป็นหมื่นปีขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ